นี้นะคะเราได้เททา SERUM นะคะ White Shot UV SERUM นะคะ ก็ที่ทีทาก็บีบมาหนึ่งเม็ดไข่มุกแล้วก็มาแต้มหน้าผากคางสองข้างจมูกนะคะ ถ้าตรงไหนมีจุดด่างดำเยอะเราก็เอาตานะคะนี่นะคะ แล้วก็ทาที่คอแล้วก็เนินอกนะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยนะคะ จากด้านไหนสู่ด้านนอกนี้นะคะเป็น SERUM ที่ไม่มี น้ำหอมผสมแล้วก็สีนะคะ ป้องกัน รังสี UV นะคะ แล้วก็มลภาวะ ฝุ่นละอองนะคะ ก็รังสี UV นะคะ แล้วก็ป้องกันการระคายเคืองของผิวนะคะ แล้วก็ป้องกันการระคายเคืองของผิวไหม้แดดนะคะ หลังผิวไหม้แดดแล้วก็ถูกหิมะกัดแล้วป้องกันระคายเคืองของผิวไหม้แดดและหิมะกัดนะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ยับยั้งเมลานีนนะคะ แล้วก็ป้องกัน ฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของคนเราแข็งแรง แล้วก็มอบความกระชับให้กับผิวนะคะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ สามารถสอบถามเราได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สาม สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง นะคะ ส่งฟรีทั่วไทย ทักมาหาเรามีส่วนลดพิเศษให้ค่ะ สวัสดีค่ะ